อยากให้ปรับภาพในเกมอะครับภาพมันแตกดูขัดตายังไงไม่รู้ภาพนี้ชัดมากเป็นพิกเซลเลยครับ
นี่ภาพผมไม่แตกแล้วนะครับ ชัดมาก เกมนี้เราจะเล่นตัวที่ Snowball แล้วเก่งที่สุดในเกม
I long for a worthy opponent.
Wild Rift นะ ก็คือ Fiora นั่นเอง อันนี้เขาเขียนเป็น Fighter แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นแบบ Assassin เลย Fiora เนี่ยมี Mobility ที่สูง damage แรง แล้วก็มีดูดเลือดอีกต่างหาก ตาปองมาแล้ว นี่คือ
Welcome to Wild Rift.
การเล่นเกมมือถือในรอบ3 ปี
One step ahead.
เอาแล้วทำไมอันนี้มันขึ้นมาบนขนาดนี้อะ <laughs> ไม่นะ
Minions have spawned.
ปรับยังไงอะครับ ทักทายเพื่อนร่วมเลนสักหน่อย ด้วยการจิ้มหนึ่งที
Strike quickly, strike deadly.
ควงกระทา
In the blink of an eye.
จิ้มอีกหนึ่งที <laughs> โดนจิ้มแล้ววิ่งหนี อีกสักที <laughs> เลเวล2แล้ว เอาควงควงโป๊ะ
Run them through.
ฟาตะวะ
First blood.
Sharp blade, sharp mind.
You have slain an enemy.
โอ้ยโหจิ้มฟรีอ่ะ ชับชับ
I
Enemy
ไปโด ฮันนี่
never hold
slain.
ฟรุตก่อน
back.
Ally slain.
Strike quickly,
อ้าว
strike deftly.
รู้แล้ว ใจเย็นพ่อหนุ่ม ค่อยๆคุยกัน ให้ชิ้นเฉามาแก๊ง
Never hold back.
มาหน่อยเพื่อน ได้1คิวแล้ว เข้ามาลึกเฮ้อ จิ้ม
Enemy slain.
จิ้ม จิ้ม ลึกไปลึกไป ที่เรียกชินเฉามาตอนแรกอ่ะคืออยากให้
Run them through.
snowball มากขึ้นมากขึ้น อย่างที่บอกว่าพอฟิโอล่า snowball แล้วมันจะเก่งแบบเก่งสุดๆไปเลยอ่ะ แต่ไม่ต้องก็ได้ น่าจะได้อยู่คนเดียว
At once.
เอ้ย รอรอรอ ใน
Ally slain.
โดนนะ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> มือลั่นเพิ่มเลือดก่อน
In the blink of an eye.
You have slain an enemy.
เอ้า แล้วได้คิวได้ไงอะ โดน minion ตีเหรอ ชิ้นแรกนะต้องเป็น Trinity Force เท่านั้นออกอย่างอื่นไม่ได้เลย
Sharp blade, sharp mind.
เพราะว่าเป็นไอเทมที่ครบเครื่องมาก เหมาะกับฟิโอล่าสุดๆ คือเป็นทุกอย่างที่ฟิโอล่าต้องการ
The dragon has spawned.
แซ่แล้วอย่างนั้นเหรอ
I never hold back.
เฮ้อ จ้า
Prepare to die.
จิ้มสี่ด้านแต่จริงๆไม่ต้องสี่ด้านก็ตาย แล้ว
You are on a killing spree. Enemy slain.
ศพแรกผ่านไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านมา cancel มี auto พับพับพับมันจะไวมากเลยสามารถ cancel animation ท่าอื่นได้ด้วยนะ
Enemy slain.
แต่เน้นไอ้นี่ให้ตรงก่อน
I never hold back.
โอ้ ช้าไป จะไป proxy ซะหน่อย ออกมาดวลดาบกัน
Ally slain.
ไอ้ยะ
Bottom turret is under attack.
จิ้ม
Sharp blade,
จิ้ม
死んでいる。
เออ
You are on a rampage.
nice
Bottom turret is under attack.
1-1สบายอ้าวมาอีกคน ได้เลยครับผม มา
In the blink of an eye.
โอกะเบี้ยวไว้หน่อย แต่ได้อยู่
You are unstoppable.
<laughs> ไว้หน่อยอะห่าง ไกลเหมือนกัน
Prepare to die.
กลับบ้านไปออก item ก่อน
Enemy slain. Double kill.
พอเราได้ Trinity Force แล้วเนี่ย
Ally slain.
ต่อไปเราต้องออกเป็นเจาะเกาะนะ
Enemy slain.
จะได้แบบจ้วงแรง
I never hold back.
ๆ อย่างที่ทุกคนทราบกัน ดีฟิโอรา
Is this supposed to be a challenge?
เป็นตัวที่ split push ได้ดีมากไวมาก แต่ถ้า เกมไม่เสีย
They dare not fight back.
เปรียบใช่ไหม
Enemy turret destroyed.
เราก็ไปไล่ฆ่าแทน อย่าให้ความหิวครอบงำเจ้า
You are dominating.
ว้า
Ally slain.
At once.
ความหิวน่ะครอบงำข้าโดยสมบูรณ์แล้วเฮ้แม่สาวน้อยให้ที่เตรียมซะดีๆนี่
You are godlike.
อย่า <laughs> อย่าให้ความหิวครอบงำเจ้า
You have been slain. Shut down.
Strike quickly.
เอาดูจริงกันบ้างนะ ยิงโมไฟ ยิง ยิงโมไฟ
Ally slain.
Sharp blade, sharp mind.
ไปเอา bot lane ก่อน
On my way.
On my way ยังอยู่ไหมเนี่ย อ๋ออยู่ชงเชงชุบ ฉับ
You have slain an enemy.
ออกไฟ
In the blink of an eye.
ยืนมอบ
But only a fine die.
Double kill.
ทุกคนต้องไม่ เชื่อแน่ๆว่าโยมูเนี่ยสามารถใช้พลังจิตในการสั่งให้ทำงานได้
You have slain an enemy.
นี่นะครับ เราใช้พลังจิตโย ถ้าเราเพ่งเราก็ใช้ได้
Is this supposed to be a challenge?
เอ๊ะ
Run them through.
พุงพุ้ยเจ้าพุงพุ้ยเสียมูเอ้า อะไรอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย จะได้ค่าก็ไม่ได้ค่า
Under attack.
At once.
แจ๊กแจ๊กแจ๊กโอ้ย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 
You are on a killing spree.
อ่ะ มา
You have been slain.
<laughs>
Shut down.
โดนพุงอ่ะ
Enemy turret.
I never hold back.
โอ้ ว้าว TP น่า สนใจ
Precision and grace.
ไหนลองสิ ไปตรงไหนดีอะ ว่าตรงนั้นมีที่บวกกัน เราลงใส่อะไรเนี่ย ว้า
You have slain an enemy.
ไอ้โมไฟ เฮ้ย เฮ้ย
Run them through.
เฮ้ย
Kill.
เกือบเฟล
You have slain an enemy.
ครับ ขอเงินหน่อย
I never hold back.
Enemy slain.
มาครับ ขอยิงป้องก่อน
Enemy turret destroyed.
โอ้ยสวยมาก ไนซ์
You are on a killing spree.
S S
Enemy turret destroyed.
double kill
Double kill.
In the blink of an eye.
Baron Nashor has spawned.
อ่าฮ่า triple kill
You are on a rampage. Triple kill. You are unstoppable.
ตีป้อมหน่อย ตีเองก็ได้ โอ้โห ป้อมยิงอ่ะ ไปแล้ว
Shout.
น่าจะหายุกยิกนะ ขอละ ว้าว
Is this supposed to be a challenge?
มันหายุกยิกแล้ว ดีใจ ลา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  วู
Middle turret is under attack.
้ลาลา ตอนแรกนี่ขึ้นไปอยู่ข้างบน เดี๋ยวก็ไปอยู่ตรงกลาง
At once.
Turret lost.
แอะ ตัวนิ่มๆ ตัวบางๆ
You have slain an enemy.
ไปใครอีก โซน่า ไม่มีอันตีหรอ
Run them through. Is this supposed to be a challenge?
หมา ชั่ว
You have slain an enemy. Enemy slain.
ชั่ว เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็น ไปด้วย
They dare not.
Enemy slain.
ฮะ
Shut down.
ได้เจอ เดี๋ยวดู1 vs 5 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
You have been slain.
จุดจบของคนห้าว แจ็ค09 ชินเฉา002 ชินเฉาไปทำอะไรวะ เอาละครับ จิง vs พุงพุย โอ้ย โดนถังสโลว์มาก เอ้า เฮ้ย เฮ้ย ยา ยา มินเดียนตี
Enemy slain.
มินเดียนตีตาย ตรง minimap อะสามารถ TP ลงไปหาเพื่อนได้ด้วยแหละ เจ๋งมาก แปลว่าตอนแรกเราลงตรงเพื่อน แต่ไม่ครับ ตรงนี้เลยห้าวเป้ง
At once.
มาใครจะสู้ไม้จิ้มฟันฟิโอล่า พร้อมจะจิ้มแล้ว
Killing spree.
อ้าวไม่ทัน หมอไฟหมอไฟ พลังจิตกับโยมูของเขา มอไฟ ได้กลับช้าไปแล้ว เดินงงเดินงง ไปด้วย อ้าวมาเจอพุงคุย
Slain an enemy.
ไม่อย่าพึ่ง ขอค่าก่อน อีกนิดเดียว อีก นิดเดียว
Slain an enemy.
เย้ GGWP ค่ะ โอ้โห อย่างมัน
Victory!
นี่เราได้ MVP ส่วนชินเฉาป่านี้ค่าของ ไม่ของได้ไง ไม่ได้ออกจากป่าเลยเนี่ย ดูสกอร์ 003 <laughs>